เน่จ่า จ่าแน่ใจนะ ว่าแถวเนี่ย มักจะมีพวกเด็กแว้นอะออกอาละวาดกันบ่อยๆอะหืม เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าไงนะ เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมฮะ ที่ว่าไม่แน่ใจน่ะฮะ ก็ก่อนจะมาที่เนี่ยจ่าบอกผมเองไม่ใช่เหรอฮะ ว่าแถวเนี่ยเด็กแว้นมันเยอะไง เออ อันที่จริงแล้ว ผมรู้สึกว่าจะมาผิดที่นะครับ ว่าไงนะ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมแต่แรกล่ะฮะ ว่ามาผิดน่ะ รู้ไหมมันเสียเวลาแค่ไหน คราวหลังอ่ะ อย่าให้ผิดพลาดแบบนี้กระ เข้าใจไหม <laughs> ไม่ได้กินกูหรอกเจสัน เล่นกับใครไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่นกับคนอย่างเอ็ดเวิร์ด <laughs> ท่านครับ ผมรู้สึกว่าจะมีรถแล่นมาด้วยความเร็วสูงกำลังตรงมาทางนี้นะครับ อืม จริงด้วยแฮะ หรือว่าจะเป็นพวกเด็กแว้น ไม่ได้การละ ทุกคนสกัดจับ
ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้นะ ไอเด็กแว้น
บอกให้ลงมา เดี๋ยวนี้ เออ ไม่ทราบว่ามีอะไรเงี้ยเหรอครับ คุณตำรวจ ขอดูบัตรประชาชนกับใบขับขี่หน่อยสิ เออ คือผมไม่มีทั้งสองอย่างเลยนะครับ <laughs> บัตรประชาชนกับใบขับขี่ก็ไม่มี หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ แบบเนี้ยต้องทั้งจำทั้งปรับ ปรับสองหมื่น คุณตำรวจครับฟังผมก่อน ผมหนีฆาตกรเจสันมา ผมก็เลยต้องขับรถมาให้เร็วๆอ่ะเพื่อหนีมันให้ทันนะครับ ผมไม่เชื่อ เจสันน่ะ มันก็เป็นแค่เรื่องที่เขาแต่งขึ้น ไม่มีทางเป็นจริงไปได้หรอก แต่แต่ว่ามันมีจริงๆนะครับ ที่แคมป์คิตตันเลกอ่ะ เพื่อนผมทุกคนอ่ะ ถูกฆาตกรเจสันอ่ะ มันฆ่าตายหมดแล้วอ่ะ หยุดโกหกผมสักทีเถอะนะ ถือซะว่าผมขอ คืนคุณพูดอีกคำหนึ่งนะ ผมจะจับคุณข้อหาพูดความเท็จ
ท่านครับมีคนก่ออยู่บนหลังรถครับ
นะน่ะมันจะเจสันมา มันยังไม่ตายเลยเนี่ยก็เราขับรถทับมันไปแล้วนี่นะ
เฮ้ย ลงมาจากบนหลังคารถเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ใช่ลงมา เดี๋ยวนี้
ทำไมคุณถึงเกาะอยู่บนหลังคารถ นั่งในรถดีๆไม่เป็นหรือไงฮะ ไม่ชอบหรือไงฮะ
ใช่ใช่ตอบมาเลย เดี๋ยวนี้
เออท่านครับ ผมว่าคนคนนั้นมันดูทะแม่งทะแม่งนะครับ
เออ ไม่มีอะไรหรอกนะจ่าคิดมาก หูหนวกหรือไงฮะ บอกให้ตอบมา เดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูไม่อยู่แล้ว
นี่คุณอย่าหนีนะ มาจ่ายค่าปรับก่อน
เฮียเข้ามานะเว้ย สวยแล้วไง กูลืมใส่กระสุน
แล้วไปเจอกันที่โรงพักนะจ๊ะผมไปละ
ท่านครับรอผมด้วย เจสัน มันยังไม่ตายอีกเลยเนี่ย